สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านละครับ มื้อนี้ก็ได้ปลาไหลมาเฮ็ดเมนูปลาไหลครับ มาเฮ็ดอ่อมปลาไหลกินครับมื้อนี้ครับ ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ ครับ เอาปลาไหลลงใส่หม้อแล้วครับ ใส่ขามเปียกลงไปครับ พริกก็เอาใส่ไปแล้วครับ พริกก็ตำใส่ตะไคร้หัวหอมกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็รอให้น้ำเดือดแล้วคนให้เข้ากันครับ ก็รอจักหน่อยเนาะครับ ให้ปลาไหลเปื่อยครับ ครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ปลาไหลเปื่อยแล้วก็เติมน้ำลงอีกเล็กน้อยครับ ใส่บ่หลายครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับ ใส่น้ำปลา ผงชูรส รสดีครับ ตามแล้วแต่ผู้มักครับ ใส่น้อยใส่หลาย ผู้มักนัวน้อยนัวหลายเนาะครับ ใส่ไปให้ครบครับ ครับ ใส่ไปครบแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ให้ปลาไหลเข้ากับน้ำปลารสดี ให้กลมกล่อมครับ คนให้เข้ากันครับ ต่อไปเราก็เติมผักลงไปครับ ผักที่เราเตรียมไว้ครับ ส่วนผมก็เป็นผักหอม ผักรวมทั่วไปครับ ไผมักผักหยังก็ใส่ลงไปครับ ตามใจครับ ตามใจผู้มักครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันอีกคือเก่าครับ รอไปประมาณ 2-3 นาทีเนาะครับ คนให้เข้ากันก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับ พร้อมที่จะนำมากิน นำมารับประทานได้แล้วครับ หน้าตาของอ่อมปลาไหลเฮาครับ ครับ มาเบิ่งหน้าตาของอ่อมปลาไหลครับ ว่าจะหน้าตาเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ครับ ครับ อ่อมปลาไหลสูตรเด็ดครับ แซ่บๆ เลยครับ หอมๆ เลยครับ ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสายเลาะสายลุยครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านละครับ ไว้พ้อกันมื้อหน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ